สวัสดีครับ POSHTOOL THAILAND ก็มาอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะครับ อำเภอสบปราบครับผม ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ห้าตันคานล่างครับ ไฟสองร้อยยี่สิบครับ ไฟบ้านครับผม อ่า ช่างตัวเล็กกดเองเลยนะครับ ขึ้นกำลังขึ้นครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ห้าตันครับผม สนใจสั่งซื้อ POSHTOOL THAILAND นะครับ ติดตั้งทั่วประเทศไทยครับผม ส่งและติดตั้งทั่วประเทศไทยครับผม อ่า โอ้ลูกค้าเปิดใหม่นะครับ บรรยากาศ อ่า ติดถนนดำนะครับผม ครับผม โอเคครับ นั่งล็อกหน่อย โอเคครับผม เข้าใต้ท้องต้องนั่งล็อกทุกครั้งนะครับ ลูกค้า อ่า ช่างตัวเล็กเลยนะครับ กดเองเลยนะครับ อ่าครับผม เดินเข้ามาดูลิฟต์เราใกล้ๆครับ อกครับ ดูอก แขนครับหนาครับผม บอกใหญ่ครับ สลิง balance ซ้ายขวานะครับ สลิงสองข้าง balance ซ้ายขวาครับผม มอเตอร์สามแรงนะครับ ตัวนี้มอเตอร์สามแรง ไฟสองร้อยยี่ครับ ไฟสามแปดก็มีนะครับ ไฟโรงงาน โอเคครับ ลิฟต์ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดตั้ง ทั่วประเทศไทยได้ครับ สั่ง POSHTOOL THAILAND ได้ครับผม แล้วก็มีเครื่องถ่วงนะครับ ลูกค้า สั่งเครื่องถ่วงหนึ่งตัวครับผม อ่า ดูหน้าจอครับ หน้าจอก็อยู่ประมาณนี้ครับผม มีเครื่องถอดครับ เครื่องถอดมีแขนช่วยนะครับ ล็อกลมครับตัวนี้ ดูเครื่องถอดเราจับได้ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่นิ้วครับ ยี่สิบสี่นิ้ว มีอุปกรณ์แถมให้นะครับ ที่ใส่แม็ก กันแม็กเป็นรอยครับ ตัวเติมลมอยู่ฝั่งนี้ครับ ตัวเติมลมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับผม นี่ครับ แล้วก็มี ถังลมครับ สองร้อยแปดสิบลิตรครับ สามแรงครับ ไฟสองร้อยยี่สิบครับตัวนี้ อ่า ครับผม ดูสินค้าเราใกล้ๆครับ อันใหญ่นะครับ หัวสามสูบครับ ตัวนี้จะมีกล่องไฟบอกแล้วนะครับ ไฟบอกมาเท่าไหร่นะครับ ไฟบ้านเรามาเท่าไหร่ตัวนี้ อ่าแล้วก็มีเตาป่าครับเตาป่ากลางครับเตาป่า ร้อนครับเตาป่าร้าน เตาป่ากลางอุปกรณ์ครับผม ครับผมแล้วก็มี ถังรองถ่ายครับตัวนี้ถังรองถ่าย ถังรองถ่าย ยกเกียร์ครับยกเกียร์ ยกเกียร์ แล้วก็มี ตู้เติมลมไนโตรเจนครับ ครับผม ครับผมลมในตัวครับลมเข้านะครับลมเข้าเจในตัวเจนี้ ครับผม ตัวนี้จะเป็นยูนิคครับตั้งค่า โหมดครับ โอเคครับ โอเคครับ ดูวิธีการลงครับ ช่างตัวเล็กเราจัดการเองเลยนะครับ พ่อสอนมาดีครับเป็นแล้วครับ อ่าลงเลยตัวเล็ก อ๋อครับผมเราปรับช้าเร็วได้นะครับการวิธีการลง แต่ปรับประมาณนี้กำลังโอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสนใจสั่งซื้อ POSHTOOL THAILAND ก็ได้ครับติดตั้งทั่วประเทศไทยครับผมสวัสดีครับ